อันนี้ไฮไลท์ของเรา อันนี้ว่าวหำนะครับ นี่
เอาล่ะ
เอาละเอาละเอาละ เออ
มาต่อมาต่อ
เอาละเออ
งานลุงานลุ
เฮ้อสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ผมได้กลับมาบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็นี่ดูครับ เราให้กลับมาดูอารยธรรมนะครับ ที่เราได้ทำไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นว่าวที่แบบทำแล้วไม่ขึ้นนะ เพราะว่าโครงมันแข็งเกินดูดิโอ้โหยังแข็งอยู่นะเนี่ยขนาดตากแดดตากลมไว้นานแล้วนะนี่แต่ว่าสวยมากรูปโครงสวย อันนี้ก็ ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโครงอันนี้ออก ผมก็เลยเอาตั้งมาโชว์แต่ว่าพลาสติกอะไรมันลอกหมดละนี่เนาะลอกหมดละก็เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะครับ ด้านในก็มีอยู่นะว่าสองห้องของเราตอนนี้ก็ขึ้นโอเคอยู่นะ อันนี้ว่าวผีนะ ใครยังจำได้ป่ะว่าวผี
จำได้แต่พอด้วยกัน
แต่ว่า ขึ้นไม่ค่อยดีนะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันทนมากเลยเนาะลง ลงยันแล้วทนมากเลยเนาะ
ใช่
ตกใจนึกว่าใครมา
มาจ้ะ
โอ้ อันนี้ว่าวหมีแพนด้านะครับ กับว่าวควาย นี่โอ้ ว่าวควาย
อยู่แพนด้า
เหมือนน้องก้าวเลย
โอ
เอ้อ
มาบุญเนี่ย
เหมือนน้องก้าวเลย อันนี้ไฮไลท์ของเรา อันนี้ว่าวหำนะครับ นี่
เอาล่ะ
นี่ครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ โอ้ ผมจะได้เริ่มทำว่าวเนาะอย่างเต็มตัวเพื่อท่านผู้ชมเนาะอ่า
ก็ เนี่ยเนาะ
ที่แบบติดตามเนาะเอาละเอาละเอาละ เออ
มาต่อมาต่อ
เอาละเออ
งานลุงานลุงเนาะ
อ่าอ่า
มาดิอืม
เอาละ อ่า อ่าอ่า
ใช่ไหมงับบ้า
โอเคปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไป
ใช่ไหม